Ryan Pickett.
ไม่ง่ายเลยอ่ะ โอ๊ยเสียดายอ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะบินเนาะเครื่องออก 9:45 ค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ 9:05 แล้วค่ะกำลังเดินทางไปที่เกตนะคะ มุ่งหน้าสู่สุราษฎร์นะคะ ครั้งแรกของคริสตี้เลยนะคริสตี้ก็ยังไม่เคยเดินทางไปสุราษฎร์เหมือนกันนะคะ หวังว่าสุราษฎร์จะใจดีกับคริสตี้นะ หลังจากหลับมาหนึ่งตื่นนะคะ ถึงแล้วสุราษฎร์
มีแฟนคลับพี่ตี้นะครับ
ดูในช่อง
ใช่เหรอคะ
ตามตลอดครับ
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวพบกันขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยไปดู ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปเชียร์ครับครับ
เย้เห็นไหมอุ้ยดีใจค่ะไปลุยต้องเรียกกรับก่อนทุกคน นี่เมื่อกี้ระหว่างที่คริสตี้กำลังเรียกรถจะไปที่โรงแรมนะคะ แล้วแบบว่าพี่เขาแบบน่ารักมากเลยเนาะเป็นพี่แฟนคลับแบบว่าเราไม่เคยเจอกันมาก่อนแล้วพี่ก็ขออาสาไปส่งคริสตี้กับทีมงานที่พักด้วยค่ะโอ้เกรงใจมากเลยนะแต่เขาก็แบบเนาะ
อืมเกรงใจ
ใช่ใช่ใช่ขอบคุณนะคะแบบประทับใจตั้งแต่ก้าวลงเครื่องมาสุราษฎร์เลยนี่ครั้งแรกเลยคริสตี้ก็ไม่เคยมาสุราษฎร์เหมือนกัน ขึ้นรถมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ของเต็มหลังรถเลยนะคะแล้วแบบได้พี่ทูนกับพี่ท็อปนะคะ พี่เขาใจดีมากเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวจะพาคริสตี้ไปดูสนามก่อนเข้าที่พักด้วย ทุกคนคะนี่ค่ะมื้อแรกของสุราษฎร์นะคะหิวกันมากเลยนะคะต้องเติมพลังก่อนนะคะแล้วรถก็ใกล้มาถึงแล้วค่ะขอบคุณมากเลยค่ะที่ให้การต้อนรับดีมากพี่เขาก็มาส่งน่ารักมากๆเลยแล้วก็แบบเขาบอกว่าแฟนๆชาวสุราษฎร์รอคอยด้วยอะ <laughs> จะพยายามนะคะจะพยายามให้เต็มที่มากเลยขอบคุณนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 5:30 นะคะ เดี๋ยวจะลองวิ่งดูลายดูนะคะ ว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะคะ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้คริสซี่ด้วยนะทุกคน ลองรถครั้งแรกกำลังจะออกไปรอบแรกในสนามแรกของ 300ZX นะคะ โอเค ตื่นเต้นอะ ความร้อนยังคงขึ้นเร็วอยู่ทุกคน คนก็ตื่นเต้นรถก็ตื่นเต้นนะครั้งแรกของเราทั้งคู่ต้อง ประคบประหงมคันนี้นิดนึงนะคะ ทางทีมช่างกระซิบบอกมาว่าวิ่งหนึ่งรอบต้องฉีดน้ำเลย ถามว่ามัน100%ไหมมันก็ยังไม่100%เสร็จเมื่อคืนนะคะ แล้วก็ไม่ได้วิ่งจูนบน dyno ด้วยสำหรับคันนี้นะขับไปลุ้นไป แต่ถ้าเราเข้ากันได้ดีกว่านี้ มันจะลงตัวกว่านี้ ทุกคนถ้าอยากจะแบบว่าถอดฝากระโปรงหน้าแล้วก็ฝากระโปรงหลังออกนะคะ วิ่งเข้าไปอย่างนี้เลยจะได้ระบายความร้อนได้เร็ว เมื่อกี้ควันมันขึ้นมาเยอะมากเลยเนาะสองรอบนี่น็อกแน่นอนอะแล้วตอน battle มันจะยังไงเนี่ย อันนี้แหละมันก็คือการเตรียมตัวก่อนแข่ง อีกปัญหาหนึ่งที่เจอก็คือว่าเบรกมือมันไม่ล็อกอะต้องไปแก้เบรก อ้าวขึ้นว่า oil pressure low แล้วมันก็ดับอ่ะ ไม่กล้าขับแล้วเนี่ย เมื่อกี้ก็คือว่ารถดับแล้วก็เราก่อนที่จะดับอะค่ะ คือมันแบบขึ้นว่าแรงดันน้ำมันเครื่องต่ำซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่คริสตี้กังวล คือทีมช่างก็กังวล ตอนนี้ก็ยังขึ้นอยู่เลย ทางอู่ก็บอกว่าคริสตี้สนามนี้ต้องถนอมถนอมรถก่อนนะ อย่าเพิ่งจัดรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย คือรถเนี่ยเพิ่งเสร็จเมื่อคืน ค่อยๆปรับไปนะคะ ก็เอาใจช่วยด้วย แล้วก็ดูกันว่าคันนี้จะมีพัฒนาการยังไงต่อไปแล้วคริสตี้จะพาคันนี้ไปได้ถึงไหนนะทุกคนนะ
โอเค วันที่1ก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ ต้องขอตัวไปนอนก่อน แล้วก็วันพรุ่งนี้เช้าเนี่ย เดี๋ยวจะไปลองรถใหม่ จะเลือกซ้อมตอนที่แบบอากาศภายนอกมันเย็นด้วยเพื่อเป็นการ save เครื่องใหม่ที่อาจจะยังไม่ลงตัวนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้กันอีกทีค่ะ บ๊ายบาย Good night.
ตอนนี้กำลังจะเดินทางเข้าสนามนะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามนะ เดี๋ยวจะลองดูค่ะ คันนี้ในฝนจะเป็นยังไง ก็ไม่เคยขับเหมือนกัน ขอให้พรุ่งนี้ฝนไม่ตกแล้วกันแต่พอจอดอยู่เฉยๆความร้อนมันก็จะขึ้นเยอะอ่ะก็ต้องไปดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทแล้วก็ดับเครื่องสตาร์ทตลอดเลยข้างหน้าเส้นนะคะตอนนี้ถอดทุกอย่างเลยที่สามารถทำให้ลมมันออกมาได้นี่ชิ้นส่วนอยู่นี่ท้ายรถก็ถอดนะคะกันชนหน้าก็ถอดนะคะทุกคนเดี๋ยวไปดูว่าจะเอาอะไรออกได้อีกใครปรับตัวได้เร็วสุดคนนั้นก็เป็นผู้ชนะพี่เป้ก็คือทำรถให้อะค่ะก็บอกว่าพี่ซี่พักรถก่อนอะไรเงี้ยไม่อยากให้ขับไปมากกว่านี้แล้วให้ save รถไปแข่งอะไรอย่างเงี้ยเก็บคะแนน qualify จะได้เข้ารอบไหมนะคะก็ตามดูพรุ่งนี้ค่ะ จะแข่ง qualify แล้วทุกคนมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะคะคลาส C
มาแล้ว 300 ZX ครับคริสตี้หลุยมาจเรต โอ้โหยมันได้เว้ย
โอ้ โอ้ไม่ดีเอาสวย เบรกสองเป็นไง แหมเฉียวเฉียวไปเร่งเร่งโอ้โห
ไฟท้าย 300 หายากนะเว้ย
ใช่
คริสตี้หลุยมาจเรตครับ สาวสวยสุดในสนามวันนี้แน่นอนครับคริสตี้คะแนนออกมา run แรก 85 คะแนนครับ 85 คะแนน
85 เย้
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
85 คะแนน
โอ้โหดีใจไหม
ดีใจ
เราตั้งเป้าไว้เท่าไหร่ตอนแรก
70 ขึ้น
เกิดขึ้นนี่ 85เลย
70 ขึ้นก็ดีใจแล้วโอเค
คริสตี้มาจเรต มาแล้วจ้ะ
นี่ครับ มี FC เข้ามาคอมเมนต์พอดี รอเชียร์กันไปครับ โอ้โห
ไปได้พี่จิม
โอ้โหดูว่าอ้อม
คริสตี้บอกว่ารถคันนี้มันสามารถจูนไปถึงระดับพันแรงม้าเลยเนี่ยใช่ไหม
โอ้โหดูว่าอ้อม
ใช่ชอบในการขับเคลื่อนครับ คริสตี้หลุยครับคะแนน run ที่2ครับ 87.5 87.5 ดี
87.5 87ใช่ไหม
7.5
กว่า run แรก
87.5
ดีกว่ารอบแรกเลย
ไป qualify class AB ค่ะ
คริสตี้หลุยมารอแล้วที่หน้าเส้นครับ อีกครั้งกับ 300 ZX จาก Majorette Drift Team ครับเดมอนจัดให้คริสตี้หลุยมาจเรต Daemon Drift Team แอมซอยโอ้โห
โอ้ล้นนะ นี่ครับ ผู้ที่กำลังรับชมอยู่นี้ตอนนี้เป็นผู้หญิงขับนะ คนเดียวในรายการครับตอนนี้
คริสตี้ครับ qualify นะครับพี่จิมคะแนนอยู่ที่ 63.75 ครับ 63.75
ครับ
รอบนี้ไม่ดีอ่ะ มาลุ้นกันนะคะว่าอีกรอบนึงอ่ะจะเป็นไง ลุ้นตัวเองเหมือนกัน นาโจฟอนให้เมื่อกี้นะคะทำอย่างเร็วเลย ให้ระบายความร้อนลมออกมา มันจะได้ไม่ติดกันชนหลังไง
สาวสวยหนึ่งเดียวในช่วงนี้กับวงการดริฟกับคริสตี้หลุยส์ มาดูคริสตี้หลุยส์ครับ qualify สุดท้ายของคลาส AB ครับ 300 ZX เสร็จทันพอดีคริสตี้หลุยส์ครับขยับแต้มขึ้นมาสำเร็จในการ qualify คลาส AB ครับ run นี้ได้ไปอยู่ที่ 72.5 ครับ 72.5
โอเค ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าคะแนนสูงกว่าที่คิดไว้หรือ60ขึ้นไปก็ดีใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยดีใจดีใจ ติดตามพรุ่งนี้ต่อไปนะคะ ในการแข่ง battle ว่าคริสตี้จะสามารถคว้าถ้วยมาให้ทุกคนได้ไหม แต่ก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะคะทุกคน ก็ยังไม่เคยใช้คันนี้วิ่ง battle เหมือนกันนะคะ จะเป็นยังไงลุ้นเหมือนกันเนี่ยแต่ยังคนขับก็ลุ้นนะ
ว้าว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 แฟนคลับทางบ้านครับ 300 ZX คันนี้คือคริสตี้หลุยมาโจเรต ขันตามคือไรอันจากดีสโตนครับคริสตี้หลุยเจอไรอันตรงนี้ครับคริสตี้กับ 300 ZX คันใหม่ของเธอเสร็จเป็นที่เรียบร้อย และนี่คือการแข่งขันในรอบ battle ของคลาส C ครับ โอ้โห ไลอันไปตามติดเสียจังหวะยึกยักไปหนึ่งดอกครับ คะแนน run แรกครับ ผู้ที่นำก่อน run แรกคือคริสตี้เป็นคันนำครับ คะแนนดีอยู่กว่าที่ 5.83 ต่อ 4.17 ครับ พร้อมแล้วกับ run ที่ 2 ครับ ของคริสตี้หลุยมาโจเลตเจอกับไรอันเจตจากดีสโตน run นี้ไรอันดีสโตนเป็นคันนำครับคริสตี้มาโจเลตเป็นคันตาม ไรอันพลิกกันได้ เชื่อไหมจากมุมเนี้ยคริสตี้หักหลบแบบนิดเดียวเท่านั้นครับ ไม่งั้นเสียไฟหน้า 300 ZX แน่นอน เอกฉันท์ครับ ผลเกิดจากไลอันเจ็ตขวางทางคริสตี้หลุยไปต่อไม่ได้ run นี้โดน 0-10 2 run รวมกันครับคริสตี้หลุยมาโจเลตเข้าสู่รอบต่อไปครับ
ผ่านเข้าสู่รอบ 8 คันสุดท้ายแล้วนะ ถ้าสมมติว่าคริสตี้ชนะอีกหนึ่งคู่ก็จะเข้ารอบชิงแล้วนะ ทุกคนจะคว้าถ้วยมาให้ได้ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่
คริสตี้หลุยมาโจเลตเจอกับกอฟฟี่ คริสตี้ครับในรถดริฟคันใหม่ New Weapon ครับ
เอา
อ้าว
โอ้โห รถน่าจะมีปัญหาครับ
ภาพที่เกิดคือคันนำของคริสตี้
ครับ
ไม่ดริฟต่อ แล้วกอฟฟี่ก็เลยหยุดชะงักจึกมา
ครับ
0-10 confirm ครับ
แต่เมื่อสักครู่นี้ตั้งแต่ออกตัวมานะครับจนถึงโค้งที่2เนี่ยคริสตี้ทำได้ดีครับยืดออกไปแล้วครับแต่ว่ามาเสียจังหวะครับ รถมีปัญหาไม่สามารถไปต่อได้
อ๋อ กำลังดริฟอยู่แล้วแบบ ไม่รู้ว่าเกียร์แตกหรือเปล่ามันเกียร์มันดังปัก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 ละมันดริฟไม่ออกอ่ะ โอ้กำลังจะเข้ารอบชิงอยู่ละ
ฝีมือมาแล้วรถมาแล้วแต่เฟืองท้ายไม่มาจะรับด้วยอยู่แล้วจะ
อยากจะร้องไห้ โอ้ย
รับด้วยอยู่แล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โห ไม่ง่ายเลยอ่ะ โอ้ยเสียดายอ่ะ
ทำดีแล้วลูก
โอ้
เดี๋ยวลองดูเผื่อครั้งต่อไปเปลี่ยนคัน
อีกแค่นิดเดียวเอง
เต็มที่แล้วอยู่ในช่วงปรับรถไม่เป็นไรหรอกรู้แล้วว่าทุกอย่างมันต้องรองรับกัน เฟืองท้ายซิ่ง
โอ้
ต้องมา
อันนี้ถือว่าหนูเข้ามือกับรถแล้ว
ใช่
โห
มันรอบครั้งแรกด้วยแล้ว
ก็เสียดายอ่ะ
ใช
ก็
่
ไม่สามารถเอาถ้วยให้ทุกคนได้เศร้าใจ อีกแค่นิดเดียวเองอ่ะแล้วก็มั่นใจด้วย ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะไม่สามารถเสียดายมาก ต้องขอทำสงบสติอารมณ์แป๊บนึง
พี่เป้บอกว่าเอายืมคันนี้ขับไปเพราะว่ามันสามารถที่จะไปแจ้งเขาได้ว่ารถเรามีปัญหาคนละนั่น
แต่หนูไม่ได้ซ้อมคันนั้นเลยอ่ะ
ทำ
คันนี้หนูก็ไม่ได้ซ้อมมา
พี่ทำได้อยู่แล้ว
ก็ได้ก็ดีกว่าไม่ได้แข่ง
โอเคทำเรื่องเปลี่ยนนะ
ไม่สามารถเปลี่ยนรถแข่งได้ค่ะ qualify ใช้คันไหนตอน battle ก็ต้องใช้คันนั้นก็เท่ากับว่าวันนี้จบแล้วนี่เขากำลังเข้ารอบชิงฝากความยินดีกับทุกคนด้วยนะคะสนามหน้าคริสตี้ไม่ยอมแพ้แค่นี้อยู่แล้วอะเส้นทางกว่าจะได้ถ้วยรางวัลเมื่อกี้นี่คือกำลังจะเข้าไปคว้าแล้วนะแล้วก็แบบ ไม่ได้ถ้าเมื่อกี้เข้าผ่านปุ๊บยังไงก็แบบไม่1
แล้ว
2 3ก็4อ่ะก็คือต้องได้สักถ้วยหนึ่งไงคะแต่ก็แน่นอนจะเอาที่หนึ่งมาให้ทุกคน จะทำให้ได้นะ จะทำให้ได้ จะกลับขึ้นไปคว้าให้ เอาถ้วยมาให้ทุกคนที่แบบคอยติดตามเชียร์คริสตี้อยู่นะคะ ก็วันนี้คริสตี้กับรถ 300 ZX ก็มาทำเต็มที่ได้เท่านี้จริงๆอ่ะ ตอนนี้ค่ะสไลด์ก็มาถึงแล้วนะคะกำลังเอาลงนะคะ เดี๋ยวจะเก็บเจ้า 300 ZX ของคริสตี้คันนี้กลับบ้านไปรักษาตัวนะคะเขาเรียกว่ารอบนี้อ่ะเราก็ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะเลย <laughs> แม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็รู้แล้วว่าจะต้องกลับไปทำอะไรบ้าง จะเตรียมตัวยังไงบ้าง ก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันว่าเฮ้ยมันจบแล้วอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวจะพยายามใหม่นะคะ คนที่ติดตามเชียร์ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนรอดูพัฒนาการคันนี้แล้วก็การแข่งกับคริสตี้ไปเรื่อยๆนะคะทุกคน เราจะมาดูกันว่าคริสตี้จะพาเจ้าคนนี้ไปเอาถ้วยมาให้ทุกคนที่ติดตามชมได้หรือเปล่า จะพยายามนะคะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้นะ แล้วถึงแม้ว่าสนามนี้ ไม่สามารถคว้าถ้วยมาให้ชาวสุราษฎร์แล้วก็แฟนๆที่รอคอยได้ แต่ว่าที่นี่ก็จะพยายามต่อไปแล้วพบกันนะคะสุราษฎร์ปีหน้า บ๊ายบาย